ยุคนี้เป็นยุคแห่งดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ ฉะนั้นการกู้เงินง่ายขึ้นกว่ายุคก่อนมากๆ สินเชื่อดิจิทัลนั้นจะช่วยคุณเข้าถึงบริการทางด้านการเงินในระบบได้แบบง่ายขึ้นด้วย และณวันนี้ไม่จำเป็นแล้วที่การกู้เงินจะต้องใช้หรือว่ามีสลิปเงินเดือนเท่านั้นเพื่อพิสูจน์รายได้ เดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆของคุณนั้นนำมาเป็นเครื่องพิสูจน์รายได้ได้ด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ใครที่อยากจะได้สินเชื่อในระบบที่กำหนดชำระคืนเป็นรายงวดรายเดือน และก็ใช้ข้อมูลต่อไปนี้ประกอบการสมัครขอสินเชื่อ เช่นการชำระค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์รายเดือน ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือน ค่าประกันชีวิต และค่าอื่นๆ เป็นต้น ฉะนั้นค่าใช้จ่ายต่างๆของคุณนั้นนำมาเป็นเครื่องมือตัวช่วย ซึ่งจะให้สินเชื่อเป็นเงินสดพร้อมใช้ ที่สามารถจะถอนเงินสดได้แบบไม่ใช้บัตรกับตู้ ATM ทั่วประเทศ ให้ผ่อนได้นานแค่ 6 เดือนเท่านั้นด้วยนะ และสินเชื่อในวันนี้มีชื่อว่า Happy Loan หรือว่าสินเชื่อเติมสุข ฟังแล้วก็อาจจะยังไม่ใหม่สักเท่าไหร่ แต่ที่ใหม่แล้วก็จะต้องนำมาบอกต่อกันอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า สินเชื่อเติมสุขจาก อิออนตัวนี้เขารับสมัครลูกค้าใหม่ ฉะนั้นเฉพาะคนใหม่ที่ไม่เคยมีสินเชื่อ หรือว่ามีอะไรมาก่อนเลยจากอิออน แถมเขาเองก็ fix รายได้ไว้ขั้นต่ำมากๆ 5,000 บาทต่อเดือน เพียงแต่อาจจะต้องรับเฉพาะสัญชาติไทยเท่านั้นด้วย เขาไม่เอาสลิปเงินเดือนด้วยนะ คือคุณก็เตรียมมาแค่บัตรประชาชน statement 6 เดือน แล้วก็ค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นของคุณสักหนึ่งอย่าง แล้วก็แนะนำให้นิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณเช่าบ้านเขาอยู่ คุณจะใช้เอกสารค่าน้ำค่าไฟของบ้านเช่าก็ได้ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องมีสัญญาเช่าบ้านเนี่ยมาดูด้วย ค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกอาชีพเสมอกัน ทุกคนก็ต้องจัดเตรียมเอกสารมาเหมือนกันหมด ถ้าจะสมัครก็ไปที่เคาน์เตอร์อิออนสาขาที่คุณชอบใจแล้วก็สะดวกที่สุด ไป ณ สาขาแล้วเนี่ย คุณก็ไปกรอกข้อมูลการสมัครผ่าน อิออนแท็บเล็ต อัปโหลดเอกสารผ่าน อิออนแท็บเล็ต จากนั้นก็รอ SMS แจ้งการอนุมัติ ไม่ยาก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ที่สาขา คุณก็เข้าไปติดต่อที่สาขาที่สะดวก แล้วก็เปิดใช้บริการ Digital Your Cash ผ่าน อิออนไทย Mobile Application ที่สาขานั่นแหละ ใครมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติม คุณก็เข้าไปสอดส่องตามโซเชียลมีเดียเหล่านี้ตามสะดวก ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ